กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ผมบ้าวโจโจ้นะครับเนาะกสิพาพี่น้องนะครับมาหาเอาต้นบุกพี่น้องครับผมไปไว้แกงนะครับเนาะจังไดจังไดกะมาเบิ้งพี่น้องครับผมขออนุญาตถ่ายยาวๆไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับเนาะ อี พี นี้นะพี่น้องจังไดกะต้นบุกหลายแหงนะครับเนาะเป็นป่าบุกเลยพี่น้องครับผมนะครับนี่ต้นน้อยนะครับนี่แม่นเบิดเลยพี่น้องนะครับแม่นเบิดเลยครับผมเอาต้นใดก้อนเนี่ยพี่น้องเอาเบิ้งครับผมเบิ้งกันเบิ้งกันก็พูดอะเล่าต้นใหญ่ก็เป็นอย่างพี่น้องครับผม <laughs> เล่าต้นนี้ใหญ่ก่อนรอบเนาะ
งามคักจ้ะ
ต้นแรกครับผม <laughs> อ้าวนะครับต้นที่สองมันมาที่พุ่นอีก
ป๊าดแต่ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยสามสี่ต้นพายเซแล้วจ้ะ
มันมันครับ
แกงในหม้อบักใหญ่นี่
มันมันครับพี่น้องเอาต้น
<laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง ตัดแป๊บเดียวสองสี่หกเจ็ดลำมีแต่ลำบักใหญ่
ไปเอาอยู่พุ่นอีกเนาะอยู่พุ่นมี
ไปไปไปย่างไปเบิ่งอันนั้นเอาไว้นั่นก่อนไว้นั่นก่อนค่อยย่างมาเอาปลาเคียผักใส่
พี่น้องครับ
หมักมะละขี้นก
พี่น้องครับอ๋อ
ปลาโทพออีแม่
มาเบิ่งมารุ่นครับ
ปา
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับผม
ดปาดปาดปาด
มันมัน
ปาดปาดพี่น้อง
อีกนอนนึงครับผม
ลำเดียว
มันหมานมันหมาน
เอฟเอฟปื๊ดไงก็คนอีก
มันหมานบักเอฟ เอฟไงครับผม
ลำเดียวแกงได้สามหม้อเนี่ย <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่
มันหมานครับผมเสร็จแล้วโอพี่
<laughs> โอ้ยใหญ่ปานนี้ก็เหลียวบ่เห็น
นี่ครับผมเดี๋ยวเอาไปรวมกันนะครับเนาะ
อืม
หลายแหงตอนนี้นี่บาทนี่
แกงกินได้เบิดบานสองหน่อนี่
พูดนะครับอีกอะเอาเบิ้งนี่ครับอันนี้ก็ได้นะพี่น้องอันนี้ก็ได้เยอะพี่น้องครับผมแต่ว่าแต่ว่าเมื่อนี้ผมบ้าโจโจ้นะครับสายล่าดับแนวก็น่าจะ
พอแล้ว
พอแล้ว มันหลายแหง
<laughs> มันสิล้นหม้อ
มันจะล้นหม้อครับผม
ไปไปร่วมกันเบิ่งได้หลายปานใด
มามามา
อืมปลาหยอดผักใส่เด้เนี่ยพี่น้องหยอดผักใส่หยอดมะระขี้นกเต็มอยู่ค่ะนี่
อึอึอึอู้หมดกันไร
ผู้ใดมักกินบ่จ้าไปเฮ็ดเมนูหยัง ส่วนมากเราก็แกงเนาะแกงอย่างเดียวล่ะบ่เคยเฮ็ดเมนูอื่นแหม
ครับผม
ผู้ใดมีเมนเมนูแนะนำก็คอมเมนต์กันได้เด้อจ้า
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะผมกับแม่บ้านพี่น้องครับผมก็ ซีขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผม เมื่อนี้นะครับผม ก็ได้นอบุกนอยไง ไปฝากต้นพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ครับผมโอเคครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า